สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักคำว่า Smart Farm หรือเกษตรอัจฉริยะ มีให้เราได้เห็นให้ได้ยินกันหนาหูมากขึ้นตามยุคตามสมัย เพราะตั้งแต่เราก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 การนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้ในประเทศก็มีมากขึ้นตามไปด้วย เกษตรอัจฉริยะ Smart Farm หรือ Intelligent Farm เป็นการทำเกษตรสมัยใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีหรือหุ่นยนต์ เครื่องจักร หรืออื่น ๆ ที่มีความแม่นยำสูงเข้ามาช่วยในการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด ในยุคที่แรงงานในภาคเกษตรลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภาคเกษตรกรเริ่มมีการปรับตัวโดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงและประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น แนวคิดของการทำเกษตรอัจฉริยะคือการเกษตรแม่นยำสูง โดยเป็นการทำให้การเกษตรเข้ากับสภาพพื้นที่ เน้นพื้นที่ไม่ใหญ่ เน้นประสิทธิภาพในการเพาะปลูก ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์จนถึงกระบวนการปลูก ที่นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตรวจวัดทั้งเรื่องของสภาพดิน ความชื้นในดิน แร่ธาตุในดิน ความเป็นกรดด่าง สภาพปริมาณแสงธรรมชาติ รวมถึงศัตรูพืชต่างๆ องค์ประกอบที่สำคัญในการทำฟาร์มอัจฉริยะต้องมี 3 ด้านด้วยกัน จึงจะทำให้ฟาร์มอัจฉริยะมีประสิทธิภาพนั่นก็คือ การระบุตำแหน่งพื้นที่เพาะปลูก การแปลวิเคราะห์ข้อมูลที่ตรงกับระยะเวลาของการเพาะปลูกพืช การบริหารจัดการพื้นที่โดยการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร และต้องเข้ากับการเพาะปลูกพืชชนิดนั้นๆ ปัจจุบันความรู้ทางด้านเกษตรอัจฉริยะมีมากขึ้นในอินเทอร์เน็ต เพราะเป็นแนวโน้มที่สำคัญของการทำการเกษตรในศตวรรษที่ 21 หลายฟาร์ม เริ่มมีการนำเอาเทคโนโลยี Precision Farming เพื่อควบคุมความแม่นยำทั้งการให้น้ำที่ถูกทั้งปริมาณ ระยะเวลาผ่านสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ของฟาร์มนั่นเอง มีการนำเอาเซ็นเซอร์เข้ามาควบคุมเพื่อวัดอุณหภูมิ ร่วมกับการปล่อยน้ำเพื่อรักษาอุณหภูมิ รวมไปถึงการให้ปุ๋ยผ่านการให้น้ำ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันสำหรับเกษตรกร ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยรายแปลง แอปพลิเคชันนี้เป็นโปรแกรมสารสนเทศที่ให้คำแนะนำและการจัดการดินและปุ๋ยรายแปลง ถูกพัฒนาขึ้นโดยการบูรณาการข้อมูลการจัดการดินของกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับคำแนะนำการจัดการปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของกรมวิชาการเกษตร และผลวิจัยการเกษตร การจัดการธาตุอาหารเฉพาะพื้นที่ และจึงจัดทำระบบติดต่อให้ผู้ใช้สามารถคัดกรองข้อมูลได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ต่อมาคือด้านประโยชน์ที่ผู้ใช้จะได้รับจากแอปนี้คือ สามารถรับคำแนะนำการใช้ปุ๋ยได้แม้ไม่ส่งตัวอย่างดินวิเคราะห์ เนื่องจากโปรแกรมมีผลวิเคราะห์ดินพื้นฐานประจำชุดดินอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่ผู้ใช้แอปพลิเคชันส่งดินมาตรวจวิเคราะห์กับกรมพัฒนาที่ดิน สามารถระบุผลการวิเคราะห์ดินเข้าไปในโปรแกรม และจะทำให้คำแนะนำการจัดการปุ๋ยที่มีความจำเพาะเป็นรายแปลง ซึ่งจะช่วยให้สามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างแม่นยำขึ้น และสามารถลดต้นทุนด้านการผลิตลง ก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนตลอดจนให้กำไรสูงสุดอีกด้วย อีกหนึ่งตัวอย่างแอปพลิเคชัน เช่น กดดูรู้ดินแอปพลิเคชันสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ เป็นแอปพลิเคชันตัวอย่างที่กรมพัฒนาที่ดินคิดค้นขึ้น เพื่อช่วยให้เกษตรกรไทยมีความรู้และความสามารถวิเคราะห์คุณภาพของดินได้ด้วยตนเอง ที่ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับดินหลายด้าน เช่น กลุ่มชุดดิน การใช้ประโยชน์ที่ดิน แนวทางการจัดการดิน ปัญหาของดิน และพืชที่เหมาะสมเบื้องประโยชน์ของแอปพลิเคชันกดรู้ดิน สามารถเรียกดูข้อมูลดิน และข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินจากแอปพลิเคชัน โดยมีรายละเอียดแนวทางการจัดการดินเบื้องต้น ปัญหาของดินและพืชที่มีความเหมาะสมในการเพาะปลูก สามารถเรียกดูที่ตั้งแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินคือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 แห่ง สถานีพัฒนาที่ดิน 77 จังหวัด ศูนย์การเรียนรู้ รวมไปถึงตำแหน่งของร้านค้าเกษตร ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์บนแผนที่ รวมทั้งสามารถเรียกดูเส้นทางจากตำแหน่งปัจจุบันไปยังสถานที่ที่สนใจบนแผนที่ได้อีกด้วย ข้อมูลที่ให้บริการในแอปพลิเคชัน ข้อมูลกลุ่มชุดดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน ข้อมูลแนวทางการจัดการดิน ปัญหาของดิน พืชที่มีความเหมาะสมในการเพาะปลูก กลุ่มของชุดดินต่างๆ ข้อมูลที่แหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดิน เช่น ที่ตั้งสำนักงานพัฒนาเขตที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินต่างๆ ศูนย์การเรียนรู้ ข้อมูลที่ตั้งร้านค้าเกษตร ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์